ค่ะวาร์ปมานะคะที่ตลาดธนบุรีนะคะ ไม่เชี่ยวชาญเรื่องเส้นถนนนะแต่ว่าเหมือนขับไปทางพุทธมณฑล
อยู่ถนนบรมราชชนนีนะครับตรงแถวๆประมาณพุทธมณฑลสาย2นะครับ
เดี๋ยวคนไม่เข้าใจเดี๋ยวนึกว่าแบบธนบุรีแบบท่าพระอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะมาอีกทางหนึ่งนะ
มีแต่เจ๊แหละครับที่เข้าใจอย่างนั้นคนเดียว
เอาเหรอ โอเคก็เพิ่งมาครั้งแรกนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงแต่เท่าที่มองจากด้านนอกก็คือแบบ โอ้ตลาดใหญ่มากทั้งมีทั้งของสดแล้วก็ ของที่แบบว่าเป็นร้านแบบมาเปิดแบบคล้ายๆ food court อย่างนั้นนะคะแต่ว่าเป็นร้านดังๆมาอ่ะไปดูกัน ได้น้ำมะพร้าวปั่นมานะคะ จากร้านฮาลิชค่ะ ก็อันนี้ไม่ได้สั่งค่ะว่ารสหวานรสมันอะไรก็คือเป็นตามที่เขาแบบว่าชงปกติ ไม่ใช่ชงปั่นปกติ
ราคาเท่าไหร่ครับ 45 บาท
อร่อย หอมหวานมัน อร่อย แล้วก็แบบ ผลไม้คือแบบน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ โอเคค่ะ ร้านนี้แนะนำราคาไม่แพงด้วยได้ค่ะเดี๋ยวไปร้านต่อไปนะ
แต่ว่าร้านเนี้ยครับตากล้องเคยมาทานนะครับกับน้องสาวคือถ้าเกิดสมมุติเราสั่งเป็นตัว นมฮอกไกโดเนี่ยต้องบอกก่อนว่านมฮอกไกโดนี่คือนมฮอกไกโดแท้เลยนะที่ว่ากล่องหนึ่งเกือบ200 บาทอย่างนั้นน่ะก็ราคาแก้วหนึ่งก็จะประมาณ100
ใช่
กว่าๆแต่ว่าคือคุณได้นมฮอกไกโดแท้ 100% ก็ถ้าไหวก็แนะนำนะครับอร่อยจ้ะอร่อยจริงๆ
นมฮอกไกโดที่ขายในดองกี้อ่ะอย่างนั้นอ่ะนมอย่างนั้นเลยเพราะว่านั่งวางไว้เดี๋ยวตากล้องน่าจะมีภาพให้ดูอยู่
ไปเอาจากทางไหนวะ <laughs> อ๋อโอเคโอเค
ค่ะ นี่ไงเขานั่งอยู่นี่ไง ได้มาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นกรุบกริบก่อนนะ เพราะว่ารอให้มาครบๆไม่ไหว เวอร์ชั่นกรุบกริบก็จะมีขนมจีน น้ำยาปูนะคะ ตัวนี้ราคา 60 บาทนะคะ มาจากร้านขนมจีนปักใต้นะ
ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว ใส้กรอกอีสานจากร้านปุ๊กสนามหลวง2นะครับไม้ละ15 บาท7ไม้100นะครับเป็นชุดนะเป็นเซตนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นเต้าหู้ทอดร้านต้าฟู่นะครับชิ้นละ10 บาทอันนี้เราสั่งมาทั้งหมด รวมๆกัน50 บาทนะครับมีเผือกทอดมี
มีน้อง
ปอเปี๊ยะแล้วก็มีเป็นเต้าหู้นะครับ
ปอเปี๊ยะ ค่ะขนมจีนน้ำยาปูเขานะคะจานนี้ต้องบอกว่าราคาดีเวอร์ราคาแค่ 10 บาทนะ แล้วเนื้อปูก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ไม่น่าเกลียดนะ
ก็
ดูดีอยู่
อารมณ์เหมือนเป็นตัวไม่ใช่เป็นปูก้อนนะแต่เหมือนว่าเป็นตัว เหมือนตรงช่วงขาปูอ่ะ
กล้ามเออ
ขาปูจ้ะแหมกล้ามก็เยอะไปแม่
เออ เออครับเออแล้วก็ กลิ่นน่ะคือดีมากกลิ่นแบบพริกแกงใต้แบบดูดีมากอันนี้ ชิมแบบคำเดียวเลยนะทั้งเนื้อปูแล้วก็ทั้งขนมจีน ทุกคน มันอร่อยมากเราจะกระซิบทำไม
จะกระซิบทำไมก็ไม่รู้
จะกระซิบทำไมวะ อร่อยมากแล้วก็คือหน้าตาร้านอ่ะคือต้องบอกตรงๆว่าหน้าตาร้านเขาดูธรรมดาเดี๋ยวให้ตากล้องไปถ่ายเนาะก็คืออย่างบางร้านอย่างเงี้ยเวลาเขาขายขนมจีนอ่ะ ขนมจีนพวกน้ำยาอะไรพวกเนี้ยในหลายๆร้านอ่ะเขาจะวางหม้อเพื่อที่ให้เราอ่ะเห็นไปในหม้อว่าแบบน้ำยาเป็นยังไงแต่ร้านเนี้ยเขาดันวางหม้อสูงคือต้องเขย่งอ่ะถึงจะเห็นน้ำยาข้างในอ่ะซึ่งแบบเหมือนเขาเหมือนเอาจริงๆมากเหมือนเขาไม่ค่อยพูด ไม่ค่อย present อ่ะแต่ว่าเราเดินผ่านแล้วเราก็รู้สึกอยากกินปรากฏว่ารสชาติดีกว่าที่คิด คือขนมจีนน้ำยาปูปกติมันเขาจะติดหวานกันใช่ไหมร้านนี้ถามว่าติดหวานไหมไม่มากแต่ว่าเครื่องแกงคือแบบ เครื่องแกงคือถึง เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์จริงๆแล้วก็คิดว่าจะซื้อกลับบ้านแต่ตอนซื้อกลับบ้านให้ตากล้องไปถ่ายหวังว่ามันจะยังไม่หมดจะได้เข้าใจว่าเขาไม่ present จริงๆนะเดี๋ยวดู อร่อยตัวน้ำยาเข้าไปในเนื้อปู หวานหวานเผ็ดเผ็ดหอมเครื่องแกงดีมากค่ะร้านนี้
ก็ยังดีนะน้ำยาเข้าไปในเนื้อปูบางร้านน่ะเนื้อปูเข้าไปอยู่ในน้ำยาแบบไหนวะ
ใช่บางร้านมันหวานไงร้านเนี้ยโอเคแบบ กลมกล่อมกันต่อไปเอาอะไรดีเอาอันนี้แล้วกัน เราอยากกินไอ้นี่มานานแล้วตั้งแต่ตอนที่เทศกาลกินเจแล้วเราไม่ได้กินนั่นก็คือเต้าหู้ทอด นะเต้าหู้ทอดเขาก็หั่นมาเป็นชิ้นประมาณนี้เดี๋ยวเรา
ก็พอดีทาน
ไม่จิ้มนะเดี๋ยวคำแรกไม่จิ้ม อมน้ำมันนิดนึง อมน้ำมันไปหน่อยต่อไปเดี๋ยวชิมแบบจิ้มนะแต่ว่าเดี๋ยวขอเอาน้ำจิ้มแบบคลุกเลย มีพริกมีถั่วเนาะ
ก็ไม่ได้แคร์ว่าตากล้องจะกินได้ด้วยเนอะ
ไม่เป็นไรช่างเขา
ไม่ใช่สิเฮ้ย
<laughs> เอาเหรอ ค่ะก็ น้ำจิ้มก็แบบ เป็นรสแบบนัวๆเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆรวมกันก็จิ้มก็อร่อยดีนะจิ้มก็อร่อยดีแต่ว่า ถ้าซื้อกลับไปแล้วเข้าหม้อทอดที่บ้าน น่าจะเลิศกว่านี้นิดนึงอันนี้
จะกรอบขึ้นแล้ว รีดน้ำมันออกอีกหน่อย
อันนี้อมน้ำมันไป ค่ะตัวปอเปี๊ยะนี้น่าจะเป็นไส้ผักนะไม่น่ามีเนื้อสัตว์ก็เป็นวุ้นเส้นกับผักโอเคนะชิมแบบไม่จิ้มนะ ตัววุ้นเส้นเนี่ยไม่ใช่วุ้นเส้นตัวปอเปี๊ยะเนี่ยต้องบอกว่าวุ้นเส้นไส้เขาอะ ปรุงรสมา อ่อนนิดนึงคิดว่าทางร้านน่าจะตั้งใจให้ทำเพื่อจิ้มกับน้ำจิ้มนะ ต่อไปเป็นตัวเผือกนะคะ ชอบเผือกไหมอะ <laughs> ขี้เผือกนะเรา โดยสรุปนะคะร้านนี้ก็ จะเน้นไปทางรสชาติกลางๆเนาะหมายถึงว่าแบบอย่างตัวเผือกเนี้ยเขาก็แบบเหมือนไม่ได้ปรุงรสมา
อาจจะไม่ได้ปรุงรสเข้มข้นมาก
อาจจะปรุงอ่อน ไส้ปอเปี๊ยะก็แบบปรุงอ่อนๆอาจจะตั้งใจเพื่อที่คุณทานกับน้ำจิ้มเนาะแล้วก็ คิดว่าถ้ามันสะเด็ดน้ำมันกว่านี้มันน่าจะเลิศกว่านี้แต่โดยรวมก็โอเคค่ะ มาตัวนี้อันนี้ของดีชอบมาก love มากอันนี้เป็นไส้กรอกอีสานแบบเปรี้ยวนะ
คือทางร้านจะมีแบบเดียวนะครับจะไม่มีแบบเป็นวุ้นเส้นหรือแบบไม่เปรี้ยวนะก็มีแบบเดียวกันครับ
<laughs> อะไรร่วงลงมา ค่ะโอเคนะชิมแล้วนะ ทุกคน มันดีมากมันหอมมันแบบ มันดีมากแต่มันไม่เปรี้ยวมากนะไม่ได้เปรี้ยวแบบคือเคยเจอร้านเปรี้ยวกว่านี้อันนี้ถือว่าไม่เปรี้ยวมากแต่ ความหอม ความแบบกัดไปแล้วแบบ โอเคเลยอ่ะเป็นรสสัมผัสที่ดีมากชอบมาก ปกติแล้วอ่ะ เราจะกินอีกร้านนึงเป็นร้านชื่อร้านกบ เนาะทุกคนน่าจะเคยเห็นร้านกบร้านนั้นอ่ะ
ก็คือร้านนี้ก็เป็นแฟรนไชส์อะครับก็คือเหมือนไปรับของมา จากแถวบางแคนะ ประมาณนั้น
คือร้านกบอ่ะเราชอบมากถึงขั้นเคยไปซื้อมาทำเองที่บ้านอ่ะอย่างนั้นเลย
ซึ่งก็ไม่รอด
ให้เขาทำมันดีกว่าซึ่งร้านกบอ่ะมันจะมีทั้งแบบเปรี้ยวแบบไม่เปรี้ยวแบบวุ้นเส้นซึ่งเราชอบของเขาหมดเลยอันเนี้ยความหอมแบบเป็นแบบนั้นเลยเป็นแบบเหมือนร้านกบเลย อันเนี้ยดีมาก อร่อยแนะนำ
มารอบที่2นะครับกับร้าน เสือเบิร์นไฟเทปันยากินะครับตัวนี้เป็นข้าวหน้าเบคอน ไข่กุ้งลาวานะครับชามนี้129 บาทนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นไก่คาราเกะนะครับ4ชิ้น59 บาทแล้วก็มีอีกร้านหนึ่ง ยาวๆไปเลยชื่อร้านหมวยใหญ่กุยช่ายทอดกรอบนะครับชิ้นละ12 บาทจะมีไส้ กะหล่ำปีนะครับไส้กุยช่ายไส้ ตัวนี้น่าจะเป็นเผือกนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นไส้ฟักทองซึ่งไม่เคยเจอกุยช่ายไส้ฟักทองโอเคก็ เอามาลองตัวนี้ก่อนละกันเนาะ ขอทานแบบไม่จิ้มเลยนะครับ อันนี้เป็นไส้ฟักทองนะฮะ ก็แปลกดีไม่ได้ว่าแย่นะครับก็เหมือน ฟักทองบดหวานๆแป้งกรอบๆก็โอเคฮะต่อไปเป็นไส้เผือกนะครับ ไส้เผือกเมื่อกี้ก็ส่วนตัวก็ปกติกินเผือกนะแต่ถ้าเกิดเป็นกุยช่ายไม่ค่อยชอบไส้เผือกกลายเป็นว่าตัวฟักทองกับชอบกว่าตัวนี้เป็นไส้กะหล่ำนะครับ กะหล่ำก็โอเคนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าตัวพริกไทยไม่ค่อยออกมันเหมือนมีแค่กะหล่ำอย่างเดียวแล้วก็ตัวต่อไปก็ simple simple เลยนะครับเป็นตัวกุยช่ายนะครับ ต่อไปมาเป็นตัว เบคอน burn ไฟนะครับ ชิ้นหนึ่งใหญ่นะใหญ่ด้วย นับก่อนเลย1 2 3 4 5 6เบคอน6ชิ้น ใหญ่อยู่นะครับราคา129 บาทขอชิมเป็นตัวเบคอนแบบเพียวๆเลยนะ แน่นๆเลยคำหนึ่ง ก็ไม่เชิงเบคอนอ่ะ เหมือน คล้ายๆหมูสามชั้นสไลด์แต่ว่า มีรสชาติมากกว่าซึ่ง ไม่สามารถพูดได้เนอะว่า ตัวเบคอนเนี่ยที่มีรสชาติเป็นเพราะว่าเขาใส่ซอสใส่เกลือพริกไทยแล้วก็มีตัวไข่กุ้งซึ่ง เราไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาหมักมาหรือเปล่าแต่ว่ามีรสชาติก็ค่อนข้างเข้มข้นนะครับ เดี๋ยวกินแบบเป็นข้าวพร้อมกันเลยนะครับนี่นะครับ ก็ รสชาติเด็กๆน่าจะชอบ ไม่ได้เผ็ดไม่ได้อะไร ก็โอเคนะ ส่วนตัวตากล้องชอบครับเพราะว่าตากล้องกินรสชาติเด็กๆนะฮะ แล้วก็มาที่ไก่คาราเกะนะครับ คงทั้งชิ้นไม่ไหวเนอะเดี๋ยวตัดให้ดูข้างใน
โอ้ทำได้ทำเพื่อคนดูได้นะ <laughs>
คำว่าของทอดอย่าไปล้อเล่นกับมันนะฮะลวกปากตายห่าเลย นี่ก็ยังมีควันนิดๆ ก็ จะบอกคาราเกะทั่วไปหรือเปล่า ก็ได้เนาะ รสชาติเหมือนถ้าสมมติใครเคยทานตัว ไก่ย่าง5ดาวที่ว่ามีไก่คาราเกะที่เป็นไม้อะน่ะรสชาติอย่างนั้นเลย ก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะแต่ว่าส่วนโดยรวมก็โอเคทานได้ครับอร่อยดีมาต่อกันอีก2ร้านนะครับอันนี้เป็น จากร้านเซงชิงอีนะครับเป็นชุด ลอดช่องก็จะมีลอดช่องมีแตงไทยมีเผือกมีข้าวเหนียวดำนะครับ แล้วก็อีกร้านหนึ่งจากร้านคำหวานปากเอ่ยนะครับตัวนี้50 บาทเหมือนกันนะครับจะมีสลิ่มมีมะพร้าวกะทิ แล้วก็มีตัวทับทิมกรอบ
อืม
ซึ่งร้านนี้ก็เป็นร้านโปรดพี่น้ำนะครับ
ใช่โอเคงั้นก็ต้องมาเริ่มร้านโปรดก่อนนะ จริงๆร้านเนี้ยเขาน่าจะมีขายเป็นแบบใส่แก้วนะจะเดินดูดเลยนะอันจริงๆเริ่มที่ตัวมะพร้าว
นั่งกินเถอะฮะเพราะว่าหกเลอะเทอะแน่นอน
อย่าไม่กลัว
กะทิหอมใช่ไหม
คือร้านเนี้ยบอกเลยว่ามีความลำเอียงขั้นสุดเพราะว่าชอบมากแล้วก็ กะทิหอม สลิ่มดี ทับทิมอ่ะก็ดีเพราะว่าเคยกินแล้วนะอืม
อันนี้ เราซื้อในสาขาตลาดธนบุรีฮะก่อนหน้านั้นเราเคยไปซื้อกันที่สาขา ฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์นะครับ
อืมอร่อยอืมแต่ต้องซื้อกลับบ้านอีกนะมีแต่ของกลับบ้าน มาอันนี้ ร้าน
อันนี้ขนม น้ำแข็งนะฮะไม่ใช่ก้อนลูกนิมิตอะไรที่ไหนนะ
เมื่อกี้นี้แต่แบบพอออกแต่กลัวมันแบบหก นี่ถ้าดูแล้วก็น่าจะไม่รอดเหมือนกัน มาค่ะลอดช่องไอ้ลอดช่องอะไรล่ะลอดช่องถั่วดำ
มาจากไหนวะรสช่องถั่วดำข้าวเหนียวดำ
เออข้าวเหนียวดำแล้วก็อะไรนะเผือก
เผือก
แล้วก็แตงไทยซึ่ง
ขอบคุณที่ไม่บอกแตงกวานะฮะ
จะบอกว่าในนี้คือลอดช่องอ่ะไม่ได้ชอบมากถ้าเทียบกับสลิมนะ อย่าแปลเป็นอย่างอื่นนะหมายถึงขนมหวาน
ไม่มีการเมืองแอบแฝงนะฮะ
<laughs> ก็อันนี้ข้าวเหนียวดำเนี่ยมันแข็งมากเลยอ่ะเพราะมันโดนกับน้ำแข็งอะเนาะมันเย็นไม่รู้จะแงะออกมายังไงเนี่ยแต่ก็เลอะเทอะไปแล้วด้วยรอบนึงนะอ่ะมาเลอะเทอะกันอีกรอบนะชิมข้าวเหนียวดำก่อนนะ แล้วก็ชิมอันยากอีกนะอ่ะประมาณนี้นะ
เนี่ยแล้วก็ไม่ติดน้ำขึ้นไปหน่อยเนอะเปิดคอตายเลย
ก็โอเคค่ะก็หอมๆกะทิแต่ว่า มันไม่เหมือนกันป่ะไอ้สลิมมันจะแบบกะทิกะทิอันนี้มันจะเป็นแบบ อธิบายไม่ถูกอ่ะมันไม่ใช่กะทิเพียวๆอ่ะไอ้น้ำตาลมันอ่ะชื่ออะไรนะ
เป็นน่าจะเป็นตัวน้ำตาลโตนดนะฮะเป็นคล้ายๆเหมือนราดก่อนแล้วก็ค่อยเป็นหัวกะทิ
อืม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  ใช่ใช่ นั่นก็เลยจะหวานคนละอย่าง
ก็ ถ้าเกิดใครชอบหวานแบบหวานหวานสุดลิ่มที่ประตูก็ไปแบบพวกแบบน้ำตาลโตนดแล้วก็ราดกะทิเอาเนาะ
อืม
อันนี้ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบนะเป็นการพูดว่าใครชอบแบบไหนส่วนสลิ่มร้านคำหวานปากเอ่ยเนี่ยก็จะแบบ อารมณ์เหมือนกะทิควันเทียนหอมๆนิดหน่อยก็แต่ว่าอาจจะรสชาติไม่เข้มข้น
หอม อืมหอม
ก็แล้วแต่นะครับว่าใครชอบแบบเข้มข้นหรือแบบไม่เข้มข้น อันนี้ไม่ได้เป็นการชี้นำเนื้อว่าอันไหนอร่อยกว่ากันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนครับ
อืมเพราะว่าเมนูมันก็คนละเมนูมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วอืม อันนี้ก็โอเคนะอืม
โอ้แตงไทย
แตงชิ้นใหญ่มากเลยกินยังไงเนี่ย กินยังไงก่อน
ตัดไหม
ตัดยังไงก่อนตัดก็ตัดลำบากของกัดแล้วกัน
ได้เลยครับ
หอม
หลายร้านนะส่วนใหญ่ไปเนี่ย ทุกอย่างมีนะฮะส่วนใหญ่แตงไทยบางทีก็ไม่มีมั่งหรือบางทีก็เละมั่งแต่อันนี้ดูแบบเป็นก้อนดีนะฮะถ้าไม่บอกว่าเป็นแตงไทยก็นึกว่าแคนตาลูป
ค่ะโดยสรุปนะคะ อันนี้ก็ดี ดีในแบบเล่าช่องส่วนอันนี้ก็ดีในแบบสลิงที่แบบชอบมากร้านนี้ชอบมากร้านนี้ก็โอเค
ก็อย่างว่าเนอะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติตัวรสช่องไปกินกับตัว ไอตัวน้ำกะทิควันเทียนก็อาจจะไม่เข้าแหละ
ใช่พอดีว่าเราชอบแบบออกแนวควันเทียน
ครับ
นะประมาณนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะไปต่อร้านอื่นต่ออีกเหรอ
ซื้อกลับบ้าน ซื้อกลับบ้าน
โอเคเดี๋ยวรอช่วงซื้อกับของกลับบ้านแล้วกันนะครับ
อ่าฮะโอเค
ก็เป็นเริ่มช่วงซื้อของกลับบ้านแล้วนะฮะ
ค่ะ จัดกลับบ้านไปหนึ่งชุดร้านที่เราบอกแล้วก็เราบอกไปว่าชื่อร้านขนมจีนปักใต้ใช่ป่ะไม่ใช่ว่ะคนละชื่อเลย
ฉีกเส้นขนมจีนปากใต้นะฮะ
<laughs> นี่นะที่เดินกลับมาอีกรอบเลยบอกชื่อร้านถูกแล้วเดี๋ยวไปซื้อร้านต่อไปจ้า ชื่ออะไรอะคะ เฮงเฮง เฮงเฮง
เนี่ย
เฮงเฮง ได้มาแล้วนะคะแซลมอนซาซิมินะคะกล่องนี้380ดูดีมาก ค่ะได้ตัวกุ้งหัวมันมา1 โล320 บาทนะ หน้าตาประมาณนี้เนา เขาจะมีทั้งหัวมันหมายถึงที่เนี่ยเขาจะมีขายแบบหัวมันอย่างเดียวนะร้านนี้แต่ว่าแบบหัวแก้วก็มีเหมือนกันเนาะแต่ว่าหัวแก้วเราไม่ได้เอาเราเอาหัวมันมาก็ เดี๋ยวไปชิมที่บ้านค่ะ ค่ะวันนี้ก็ได้ของเต็มไม้เต็มมือแล้วก็อิ่มท้องด้วย
เต็มไม้เต็มมือแค่ไหนครับ
ยกไม่ขึ้นอ่ะยกไม่ขึ้นอ่ะ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คลิปต่อไปไปไหนเดี๋ยวมาดูกันนะวันนี้กลับบ้านแล้วนะ